สวัสดีครับ ผมชื่อนายจักรภัทรสุคนสายทองครับ
ผมชื่อนายปฏิวัติทองสายชาครับ
ชื่อนางสาวขวัญข้าวทับทิมทองค่ะ
ชื่อนางสาวประกายกานต์ สามภูศรีค่ะ
ชื่อกมลชนก โภคศรีค่ะ
โดยวันนี้เราก็จะมานำเสนอ UX Portfolio ของ Color Match นะคะ
ปัญหาของผู้ใช้คือ เลือก คู่สีไม่เป็น หาสี ที่เข้ากับการออกแบบไม่ได้ ช่วยประหยัดเวลาในการทำงานค่ะ
โดยต่อไปก็จะเป็น Sitemap นะคะ โดย Sitemap ของ Color Match ก็จะมี Splash Screen นะคะ แล้วก็มี Welcome ต่อไปก็จะเป็น Login นะคะ ซึ่ง Login ก็จะมี Forget แล้วก็ Login ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัว Home นะคะ ตัว Home ก็จะมีตัวค้นหาหมวด หมวด หมวดหมู่นะคะ มีรายการโปรด แจ้งเตือน แล้วก็ตั้งค่าค่ะ ตัวค้นหาก็จะมีสีแนะนำแล้วก็สียอดฮิตค่ะ ตรงส่วนหมวดหมู่ก็จะมีวงล้อสี จับคู่สี มีโทนเย็นโทนร้อน มีสีพาสเทล มีสีโทนสดใส มีสีเข้มสีอ่อน แล้วก็สีตามฤดูค่ะ ตรงส่วนของแจ้งเตือนนะคะ ก็จะมีเปิดปิดแจ้งเตือนแล้วก็อัปเดตค่ะ ตรงส่วนตั้งค่านะคะ ก็จะมีแก้ไขโปรไฟล์ ชื่อผู้ใช้ ภาษาติดต่อ แล้วก็โหมดสีขาวดำค่ะ
ค่ะต่อไปก็จะเป็น ไอ เอ นะคะ หน้า Splash Screen นะคะ ก็จะแสดงโลโก้ค่ะ หน้า Welcome นะคะ ก็จะแสดงโลโก้ True Color Match นะคะ หน้า Login นะคะ ก็จะแสดง หน้า Login ชื่อ Account รหัสผ่าน แล้วก็แสดง Forget ค่ะ หน้า Home นะคะ ก็จะแสดงคำค้นหา สีแนะนำ แสดงสียอดฮิตค่ะ หน้าค้นหานะคะ ก็จะแสดงหน้าค้นหา หน้าสีแนะนำนะคะ ก็จะแสดงหน้าสีแนะนำต่างๆค่ะ หน้าสียอดฮิตนะคะ ก็จะแสดงสียอดฮิตค่ะ หน้าหมวดหมู่นะคะ ก็จะแสดงวงล้อสี แสดงจับคู่สี แสดงโทนเย็นโทนร้อน แสดงโทนพาสเทล แสดงโทนสีสดใส แสดงโทนสีเข้มอ่อน แสดงโทนสีตามฤดูกาลเทศกาลค่ะ หน้าวงล้อสีนะคะ ก็จะแสดงวงล้อสีค่ะ หน้าจับคู่สีก็จะแสดงหน้าจับคู่สีค่ะ หน้าโทนร้อนเย็นนะคะ ก็จะแสดงโทนร้อนเย็นค่ะ หน้าโทนพาสเทลแสดงสีโทนพาสเทลค่ะ หน้าโทนสีสันสดใสก็จะแสดงสีสันสดใสค่ะ หน้าโทนสีเข้มอ่อนก็จะแสดงหน้าโทนสีเข้มอ่อน โทนสีตามฤดูกาลเทศกาลนะคะ ก็จะแสดงสีตามฤดูกาลและเทศกาลค่ะ รายการโปรดนะคะ ก็จะแสดงรายการโปรดค่ะ หน้าการแจ้งเตือนนะคะ จะแสดง เปิดปิด เปิดปิดการแจ้งเตือนค่ะ แสดงการอัปเดตค่ะ หน้าตั้งค่านะคะ ก็จะแสดงแก้ไขโปรไฟล์ แสดงชื่อผู้ใช้ แสดงภาษา แสดงติดต่อ แสดงโหมดสีขาวดำค่ะ หน้าแก้ไขโปรไฟล์นะคะ ก็จะแสดงแก้ไขโปรไฟล์ หน้าชื่อผู้ใช้ก็จะแสดงชื่อผู้ใช้ หน้าภาษาก็จะแสดงภาษาค่ะ หน้าติดต่อนะคะ ก็จะแสดงติดต่อ Color Match ค่ะ หน้าโหมดสีขาวดำนะคะ ก็จะแสดงโหมดสีขาวดำค่ะ
ก็ส่วนไปส่วนต่อไปจะเป็น wireframe นะครับ ก็หน้าแรกจะเป็นแสดงโลโก้อยู่ตรงกลาง แล้วก็มีชื่อแอปอยู่ข้างล่างโลโก้นะครับ หน้าที่สองก็จะเป็นแสดงหน้า Welcome นะครับ ก็จะมีตัวหนังสือ Welcome หน้าที่สามก็จะเป็น Sign in นะครับ ข้างบนก็จะเป็นให้ login เข้าหรือว่าข้างล่างก็จะเป็น forget password นะครับ หน้าที่สี่ก็จะเป็นหน้า Home นะครับ ก็จะแสดงหน้าที่ค้นหาสีแนะนำแล้วก็สียอดฮิตนะครับ หน้าต่อไปหน้าที่ห้าก็จะเป็นค้นหานะครับ ก็จะมีแท็บให้เลือกค้นหาได้นะครับ หน้าที่หกก็จะเป็นสีแนะนำนะครับ ก็จะขึ้นตัวของสีที่แนะนำมาเป็นคู่สีแนะนำนะครับ หน้าที่เจ็ดนะครับ ก็จะเป็นหมวดสียอดฮิตนะครับ ว่ามีสีอะไรบ้าง หน้าที่แปดก็จะเป็นหมวดหมู่นะครับ ก็จะมีตัวของวงล้อสีหรือว่าจับคู่สีตามที่เหมือนกับ ไอ เอ เลยครับ แล้วก็หน้าที่เก้านะครับ เป็นเป็นกงล้อสีนะครับ ก็จะแสดงสีที่จับคู่เอาไว้นะครับ ว่ามีสีอะไรบ้าง หน้าที่สิบก็จะเป็นจับคู่สีนะครับ ก็จะมีสีที่จับคู่ไว้ให้เลือกนะครับ ว่าจะใช้สีไหนได้บ้าง หน้าที่สิบนะครับ ก็จะเป็นสีโทนเย็นโทนร้อนนะครับ หน้าที่สิบเอ็ดเป็นโทนสีพาสเทลนะครับ หน้าที่สิบสองก็จะเป็นโทนสีสดใส หน้าที่สิบสามเป็นโทนสีเข้มอ่อน หน้าที่สิบสี่เป็นโทนสีตามฤดูกาล ส่วนหน้าที่สิบห้าเป็นรายการโปรดที่เลือกเอาไว้นะครับ หน้าที่สิบหกแสดงการแจ้งเตือนมีสีที่แจ้งเตือนเข้ามานะครับ แล้วก็หน้าที่สิบหน้าที่สิบเจ็ดนะครับ เป็นการตั้งค่าว่ามีการตั้งค่าอะไรบ้าง หน้าที่สิบแปดเป็นโปรไฟล์ของผู้ใช้นะครับ ว่าหน้าเอ๊ะหน้าที่สิบแปดเป็นตั้งค่าโปรไฟล์ของผู้ใช้นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ส่วนหน้าที่สิบเก้าก็เป็นแสดงโปรไฟล์ของผู้ใช้นะครับ ว่าแสดงอะไรบ้าง มีรูปโปรไฟล์ มีชื่อของ Account นะครับ หน้าที่ยี่สิบก็จะเป็นแสดงหน้าชื่อผู้ใช้อย่างเดียวนะครับ เป็นการตั้งค่าเปลี่ยนชื่อผู้ใช้ หน้าที่ยี่สิบเอ็ดเป็นแสดงภาษานะครับ ภาษาที่เลือกว่าเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย หน้าที่ยี่สิบสองเป็นแสดงการติดต่อนะครับ ว่าสามารถส่งข้อมูลอะไรได้บ้างให้กับตัวแอป สามารถปรับปรุงแก้ไขได้ แล้วก็หน้าที่ยี่สิบสองก็จะเป็นแสดงสีโหมดขาวดำนะครับ ส่วนหน้าที่ยี่สิบสามเป็นการออกจากระบบครับ
ส่วน Color และฟอนต์จะเริ่มต้นที่ฟอนต์ก่อนเลย จะเป็น Montserrat ครับผมจะให้ความรู้สึกเรียบง่ายและมินิมอลแล้วส่วน Promote ก็จะให้รู้สึกว่ามันดูทันสมัยอะไรอย่างนี้ส่วน Color ธีมสีหลักก็จะมีสีฟ้า สีครีม สีดำ แล้วก็สีเหลืองครับผม
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ